ก็ขอกราบสวัสดีสวัสดี
Don't believe Shiro.
ส วัสดี
When it comes to the Garcias,
ท่านผู้ชมด้วยนะครับ
I'm the good boy.
วันนี้ผมจะมาพาไต่แรง แรงใหญ่นะ ผมอาจจะพูดไม่คล่องหน่อยผมลิ้นพันนะครับ แต่ผมจะพยายามพูดให้ได้นะครับ เออแป๊บหนึ่งนะครับพอดีโทรศัพท์ผมมันแหลก โทรศัพท์ผมมันแหลกมากเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุย อาจจะหาห้องนานนิดหนึ่งนะครับ ใครที่จะมาเล่นกับผมมาเล่นได้เลยนะครับ
No.
ผมอาจจะไม่ค่อยเก่งมากนะ ถ้าเกิดใครอยากเอาชื่อผมนะครับชื่อผม อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเพราะผมเหงา ผมก็เลยเปิดทีวีฟังนะครับ คนยังเยอะเลย อยากรู้จังเลยว่าเพื่อนเราจะลงไหน
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
เราจะได้ที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ ให้ผมเดานะ ผมว่ามันจะได้ที่ประมาณสิบหรือห้านี่แหละครับ โอ้โอ้ โอ้ไม่นะ โอ้ โห ผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะ ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะโทรศัพท์ผมมันแหลก โทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยดี มันก็เลยแหลกๆนะครับ แต่ผมจะพยายามเล่น ให้ที่สุดครับ